นี่หอยนางรม อร่อยมากเลยอะตอนนี้นะครับผมมาปิกนิกกลางทะเลครับ ที่นี่มีทั้งบ้านพักโฮมสเตย์มีลานให้คุณเนี่ยสามารถกางเต็นท์ได้ และที่สำคัญเขามีกิจกรรมที่พิเศษมากๆ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ลานเลโฮมสเตย์จังหวัดกระบี่ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ด้านหน้าของลานเลโฮมสเตย์คือที่เนี่ยเป็นไหล่เขา มันจะเป็น step เป็น step ไปอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญจะมีต้นไม้ใหญ่ๆ คอยให้ร่มเงา นี่ 10 โมงกว่าแล้วอะแต่จักรจั่นยังร้องอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าแล้ว สวยมากพี่ อันนี้เป็นการตกแต่งสไตล์ไหนยังไงฮะ
ขอบคุณครับ สไตล์พื้นบ้านนะครับ เราเนี่ยมีอะไรเราก็แต่งอย่างนั้นครับ
คือวัสดุต่างๆ
ครับ
ที่อาจจะเป็นพี่ชรินเก็บสะสมมาเป็นของเก่าอะไรพวกนี้ก็เอามาตกแต่งที่นี่
ใช่ใช่ครับถูกต้อง ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมาที่นี่นะ เอาตั้งแต่ทางเข้าเนี่ยคุณจะสัมผัสได้ถึงวิถีชีวิตของคนกระบี่เลย
อ่า
ตรงนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นนะฮะ ลูกค้าก็สามารถมานั่งเล่นนั่งชมวิวได้เลย ใครที่มาเช็คอินที่ลาเลโฮมสเตย์คือคุณก็มาตรงนี้แหละ
ครับ มาตรงนี้ครับ
ขึ้นมานั่งตรงนี้เดี๋ยวจะมีพี่ชลินมีครอบครัว
มีทีมงานมาคอยต้อนรับอยู่ที่ตรงนี้ครับ
ครับผมแต่ตรงนี้เป็นที่ชมวิวใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเป็นชมวิวตอนเช้าเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้กลางคืนก็เป็นจุดดูดาวได้
เดี๋ยวไปดูห้องพักกันบ้างครับผม
ห้องพักห้องนี้ชื่อว่าห้องชาวเลเรือนชาวเล
เรือนชาวเล โอ้โห อ่างนี่เก๋มากเลยฮะ เป็นอ่างไม้นะครับผมแล้วก็สังเกตดูก่อนเราจะเข้ามามีระเบียงให้นั่งด้วย
เป็นอ่าง มีระเบียงครับวิวกว้างตรงนี้ครับ
ครับผม ตรงนี้อะไรครับพี่ชรินครับ
ครับที่เป็นครัวส่วนกลางของเราครับลูกค้าที่มาแคมปิ้งเนี่ย ก็สามารถใช้ครัวของเราได้เลย
โอ้ดีจัง
ครับ
คือหน้าเต็นท์เนี่ยผมว่ามันอาจจะเหมาะกับแบบสไตล์ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างครับ
ครับผม แต่ถ้าเกิดอยากจะปรุงอาหารเป็นอาหารไทยอาหารอะไรก็ตามแต่ที่คุณเตรียมมา
ใช่
คุณสามารถมาปรุงตรงนี้ได้เลย
มาปรุงตรงนี้ได้
อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พี่ชรินจะพามาดูเลย โอ้โห อันนี้ชื่ออะไรครับพี่
หลัง ห้องคนึงหากับภูสุเลนะครับ
สวัสดีครับผม อันนี้พี่อะไรครับ
จะอัด
อ๋อ พี่อัด
อัศมา
อ๋อ พี่อัศมานะครับกำลังทำความสะอาดอยู่เลย
ครับอัศมา
เดี๋ยวจะมีลูกค้าเข้าเหรอครับพี่
กำลัง ใช่ใช่อันนี้ชื่อห้องคนึงหานะครับส่วนว่าจะคนึงหาใครเนี่ยก็เป็นเรื่องของลูกค้าที่มาพัก
อ๋อ <laughs>
เกือบทุกห้องของเรานะครับจะมีมุ้งและก็มีโอ่งอาบน้ำเพราะเราอยู่บนเนินเขาใช่ไหมครับยามใดที่น้ำเรามีปัญหาในลูกค้าสามารถที่จะอาบน้ำแบบไทยก็คือใช้ขัน
ครับ อ๋อ
ตักอาบได้เลย
พี่ชรินครับ อย่างลานกลางเต็นท์ที่ผมมากางเนี่ยครับ พี่ชรินคิดยังไงฮะ
คิดแค่หัวละ250 บาทมีกาแฟมีอาหารพื้นเมืองเป็นอาหารเช้าให้ครับ
ครับ ครับ
เรามีห้องน้ำ5ห้องครับน้ำไฟพร้อมครับ
อ๋อครับผม และในส่วนของสัตว์เลี้ยงอะพี่
เรา dog friendly ครับก็คือเอาน้องหมามาได้เอาแมวมาได้นะครับแต่หมาเนี่ยก็ต้องตัวขนาดกลางๆ
นะฮะ แล้วก็ดูแลเรื่องของการขับถ่ายของน้องหมาหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราให้เป็นระเบียบแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าเรือ
ท่าเรือบ้านบ่อท่อครับ
นะครับ อ๋อ บ้านบ่อท่อ อันนี้ไฮไลท์คืออะไรครับพี่อันนี้
ไฮไลท์คือเรานั่งเรือลอดถ้ำนะครับแล้วก็นั่งเรือไปชมภาพเขียนสียุค 3,000 ปีที่ถ้ำผีหัวโต
ครับผมเป็นกิจกรรมระหว่างวันที่คุณสามารถมาทำได้นะฮะเพื่อที่จะรอไฮไลท์ตอนเย็นที่เราจะไปปิกนิกกัน
ใช่เราสามารถนอกจากนั่งเรือแล้วเราสามารถพายเรือแคนูเพราะที่นี่เป็นแหล่งพายเรือแคนู
ครับ ครับผม
ที่ดีอันดับต้นๆของจังหวัดกระบี่ครับ
อย่างเรือที่บางโยพาเรามานั่งวันนี้เขาเรียกว่าเรืออะไรฮะ
เรือหัวโทงครับแต่นี่เป็นเรือหัวโทงขนาดเล็กที่เราจำเป็นต้องใช้เรือขนาดเล็กเพราะว่ามันสามารถที่จะลอดถ้ำที่เราจะไปลอดเนี่ย
เรือหัวโทง อ๋อโอเคเข้าใจมันคล่องตัว
ได้ครับ
ข้างในจะเป็นหินงอกหินย้อยเป็นโถงถ้ำสวยงามมาก เอาละครับตรงนี้ก็คือถ้ำผีหัวโตภายในอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี นี่นะครับหลังจากที่ชำระค่าธรรมเนียมเรียบร้อยนะครับเราก็จะเข้าไปดูภาพเขียนสีประวัติศาสตร์นะฮะ
ภาพเขียนสีประวัติศาสตร์
โอ้โหตอนนี้ก็คือเข้าสู่เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะฮะแล้วก็ทำทางเดินไปดีมากผู้สูงอายุก็เดินได้ไม่ลำบากนะฮะ
ไฮไลท์ของที่นี่นะครับอยู่ที่ภาพเขียนสียุค 3,000 ปีสมัยก่อนมนุษย์โบราณก็คงจะนอนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เงยหน้าขึ้นไปเขียนภาพเขียนสี
ครับ อ๋อ
เป็นรูปคนสวมหัวสัตว์นะครับ
เป็นคนเหรอฮะ
ใช่แล้วก็เป็นประมาณว่าหัวหน้าเผ่า ปึ๊บมนุษย์เรามี5นิ้วนะครับ
ครับผม
แต่ลองดูให้ดีว่าที่นี่มีกี่นิ้ว
1 2 3 4 5 6
แล้วก็มีมนุษย์ต่างดาวด้วยนะครับ
เฮ้ยเหรอฮะ
เห็นไหมครับว่ามนุษย์โบราณรู้จักมนุษย์ต่างดาวได้ยังไง
เออจริงจริงจริง อุ้ยแปลกฮะ
<laughs>
นี่ผมแนะนำเลยนะใครที่เป็นชาวแคมป์สาย outdoor นะชอบกิจกรรมกลางแจ้งคุณน่าจะมีกล้องส่องทางไกลเล็กๆติดตัว
แล้วก็ซูม
มาส่องดูใกล้ๆได้เลยอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะไปดินเนอร์ไปปิกนิกกันบนแพปลา
ที่แพกระชัง
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าเรืออะไรครับพี่
ท่าเรือแหลมสักครับ
โอ้โหวิวสวยมากเลยฮะ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงเรือไปปิกนิกกันที่แพกลางทะเล
ไป ดินเนอร์ที่แพกระชัง
อันนี้ต้องซื้อเพิ่มไหมฮะ
ไม่ครับอยู่ในแพ็กเกจแล้วที่พักอาหารการท่องเที่ยวแพกระชังดินเนอร์
โอ้โห
อาหารเช้าครบหมดเลย
โอเคทั้งนั้นอย่ารอช้าครับไปลงเรือกันเลยครับพี่ชรินครับ
นะ โอเคไปลงเรือครับ
เอาละฮะตอนนี้ก็ลงเรือมาเรียบร้อยแล้วนะครับนั่งเรือแค่20นาทีก็ถึงที่กระชังปลาแล้วนะฮะตอนนี้คือแดดร่มลมตกวิวกำลังสวยเลยเห็นขุนเขาที่แบบสวยงามตะการตามาก อ๋อนี่ฮะถ้ำนี้ครับพี่ชรินบอกว่าเป็นภาพเขียนสีเนี่ยเห็นแล้ว
โน่นเห็นไกลๆนะเห็นไกลๆ
พี่ชรินบอกว่าจะเป็นภาพเขียนสีที่เหมือนคนกำลังนั่ง
สูบบ้องกัญชา
สูบบ้องกัญชาอยู่ <laughs> อันนี้คือแล้วแต่จินตนาการ
แล้วแต่จินตนาการครับ
ครับผม
แต่ว่าก็คือสองคนนั่งทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับผม ทุกคนครับข้างๆผมนะครับบังดลครับสวัสดีครับบังดลครับ
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าของแพบังครับที่นี่เลี้ยงอะไรบ้าง
ที่นี่เลี้ยงกุ้งมังกรปลาเก๋า
ครับ
ปลากระพงแดงกระพงขาวแล้วก็หอยนางรมช่อนทะเลนักท่องเที่ยวที่เที่ยวทัวร์นะ จะซื้อของได้ราคาจะถูกหน่อย
นี่หอยนางรม เดี๋ยวผมจะลองทานแบบไม่ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
มันติดเหรอ
เข้าปากไปคำแรกนะมันเค็มก่อนคือมันมีความเค็มของน้ำทะเลแต่พอเราเคี้ยวปุ๊บมันหวานเลยข้างในอ่ะ
เค็ม ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วมันเด้งมันสู้ฟันอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ บางโดนพามาดูไอช่อนทะเลวินี่ขึ้นแล้วตัวใหญ่เลย
ตัวประมาณ5-6 โลแล้ว
ไอช่อนทะเลที่เข้าไปทำก็ต้มปลาป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่มันอร่อย
และนี่คือไฮไลท์นะครับของที่ลานเลโฮมสเตย์มาทานอาหารเย็นแบบปิกนิกกันเพลินมากเลยวิวสวยมากเลยครับบัง
ทุกอย่างนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากในชุมชนทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
วันนี้มีแกงส้มปลากระพงกับสับปะรดกินคู่กับปลามกคกเด็ดเดียวซึ่งเมนูแต่ละมื้อเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าวันนี้ชาวประมงได้อะไร
มี ครับ
นะครับแต่ว่ากุ้งกับปูนี่ยืนพื้นอยู่แล้วเรามีทุกวัน
ครับ ผมมองว่าการที่เราไปท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นการเพิ่มอรรถรสในการมาแคมปิ้งครับคุณอาจจะได้ภาพสวยๆคุณอาจจะได้สัมผัสธรรมชาติได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชนในสถานที่ที่เราไปได้ไปสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามในสถานที่ที่เราไป และทั้งหมดนี้นะครับคือลานเลโฮมสเตย์อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับ ผมเอฟอีจันแคมป์ฝากเนื้อฝากตัวกับลูกเพจอีจันและฝากติดตามอีจันแคมป์ด้วยนะครับรับรองว่ามีทริปสวยๆมีทริปจิตอาสาดีๆมาฝากกันอย่างแน่นอนและอนาคตผมจะชวนลูกเพจอีจันทุกคนนะครับไปท่องเที่ยวแบบคาราวานร่วมกันออกไปใช้ชีวิตผจญภัยหัวใจจิตอาสาด้วยกันนะครับ